ฟังเพลงนี้
ครับผม
เธอ
ก็คงจะ
จะต้องรู้สึก ถึงความรักความคิดถึงความห่วงใยนี้มันมัน ทำให้เธอขนลุกซู่ก็ได้
ครับผมครับผม
เธออยู่ที่ไหน ก็ขอให้เธอมีความสุข เดี๋ยวพี่เขียนเขียนไว้อาจารย์พรสิทธิ์ก็เอาไปโซโล่พูดอ่านด้วยภาษาช้าๆ หรือผมนั่งอ่านไอ้ของผมเล่นๆเวลาทำภาพยนตร์
ดีครับ
อ่าเขียน มีคนอ่านเราเขียน คือผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอ่านจดหมายของผมเนี่ยไม่ถึง ผ่านเส้นดินสออ่าประมาณนั้น
โอเคนะครับอาจารย์ ผมจะพูดถึงเพลงนี้ครับอาจารย์ครับเพลงที่ อ่าเมื่อกี้เราตั้งชื่อไว้ว่าเพลง แรงใจในภาพฝันหรือว่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนะฮะ เราจะเริ่ม introduction นะครับตอนนี้ผมจะอ่านบทกวีของ อาจารย์ไพศาลมีสุนทรนะครับ
ไม่ไม่ต้องพูดก็ได้ไม่ไม่ต้องพูดอ่านบทกวีเออขึ้นเลย
เอาละไม่ต้องพูดนะ
อ่ะ
ความรัก ความศรัทธา พลัดพรากคิดถึงและห่วงใย ของสิ่งที่มีของสิ่งนี้มีมนต์มายาขลัง กับบทเพลงนี้ที่ฝากถึงเธอนะครับ
แต่เธอที่รัก
แด่เธอที่รัก
ฝากบทเพลงนี้แด่เธอที่รัก
ป่านชนี้ เธออยู่ไหน ป่านนี้เธอทำอะไร ในหัวใจ คิดถึง และยังห่วงใย เธอจากไกล นานแล้วมิได้บอกลา ผ่านวัน ผ่านคืนแสนเปลี่ยวเหงา คิดถึงเธอฉันคิดถึงอยู่ทุกเวลา เส้นทางเดินของชีวิต จะคืนย้อนกาลเวลาปรารถนา รักแท้ให้กำลังใจ กลับคืนสู่อ้อมกอด ของความรัก รักมากนักรักมากมายใช่คำลวง เติมใจด้วยรักในฝัน ให้รู้ว่าฉันเป็นห่วงใช่รักลวงรักนั้นหมดหัวใจ กลับมาเถิด คนดีที่รอคอย มาบ้านหลังน้อยมีแต่สุขอยู่ทุกเวลา ดินสอผู้สื่อด้วยรัก ฝากเธอย้อนวันเวลา ช่วยเธอกลับคืนมา เติมฝันสร้างกำลัง
โอ้ย
ใจ
ดัง
จะเดดติเจ้าเดด
ลงตัว
เดดเดเดเด
มีปัญหาในตัวบูดเข้าไปใกล้เลยกัน
เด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 ลมฝันร้อยเนี่ยดังแหวนดังดังวูฮู วู ลองจิตัดจิตัด
คอยคอยย้อนไปไป
ลมพัดแรงเลยนะครับหลังจากเพลงนี้จบนะครับขอบคุณอาจารย์นุ่นนะครับบทเพลงที่เมื่อกี้ได้รับการแก้ไขแล้วก็กรองมาแล้วจาก คลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับหวังว่าก็คงจะเป็นบทเพลงที่ได้ไปเรียบเรียงเสียงภาษาดนตรีแล้วก็ นะครับสิ่งหนึ่งขอขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับบทเพลงเพราะว่าเป็นเจ้าของชีวิตจริงของของบทเพลงนี้นะเพลงมีชีวิตขึ้นแล้วท่านนะครับที่จะได้ฟังกันก็ อีกสักอีกไม่นานนี้แหละครับคอยพบกันนะครับสวัสดีครับ
ยอดเลย